นี้เรามาอาหารแซ่บ แต่เราจะมีวิธีปอกไข่อีกวิธีหนึ่ง
ปอกไงวะ
อ่ะ คนละลูก
ไข่สุกยังเนี่ย
เอ้า ไม่สุกก็จะกินได้ไงเราอ่ะ เดี๋ยวดูกูปอกนะ อ่ะ วิธีปอกไข่นะ ใช้หน้าผากปอกเนี่ย เออ
โอ้ย
โอ๊ย
ตายแล้ว
อ่ะ ปอกได้ด้วย
ไหนลองดูดิ เจ็บไหม
อ่ะ ลองดูดิ
เฮ้ย ไม่สุกเลยอ่ะ โอ้โห แล้วหนีเลย แรงๆ นะเนี่ย กินได้วะ
กูไม่กินแล้ว
เอา กินก็ได้ เอามา เอาเช็ดเลย
โอ๊ย กูไม่กินแล้ว มึงจะล้าง
เออ นึกว่ามันจะสุกแล้ว โอ้ นึกว่าสุกแล้วแป๊ะเลย
โอ้ย กูไม่ไหว
ไข่ดิบครับพี่น้อง
เฮ้ย กูไม่ได้ เฮ้ย
ทำอะไรกินได้ ไข่ดิบกินได้ เออ เมียแกล้งครับ
โอ้ย กูปวดหลังเลย โอ้ย กู
กินไข่ดิบมีแรงครับ
อันนี้เขาเรียกว่าเตรียมกันนะ อันนี้ก็ไม่ได้เตรียม
ไข่เราดีกว่า ไข่แบบ
แบบมามาก กูหยิบไข่ต้มอ่ะ กูต้มไปสองลูก กูก็หยิบลูกต้มมาลูกเดียว
ทำไม
ลูกดิบลูกเดียวไม่เป็นไร ต่อได้ ลูกดิบมาลูกเดียว
เออ
กูไม่คิดว่ามึงจะพาแรงขนาดนั้น
หน้าเหนียวหน้ามาเลย โอ้
โอ้ย กูไม่ไหวแล้วว่ะกู
เออ ข้างบ้านก็มีงานนะเนี่ย
เออ โอ้ย พอเลย กูขี้แตกขี้แตนแล้วนี่
เห็นปะ
น้ำพริกกะปิ
โอ้โห
เนี่ย
กินปลาสลิดด้วยนะ ปลาสลิด
เออ กูไม่คิดว่ามึงจะได้เนี่ยดีกว่า ไอ้เหี้ย เปียกนี่เลยนะ
ทิชชู่เช็ดเลย
เปียกกล่องเลย อุ๊ย
หมดแล้วทิชชู่
เดี๋ยวกูจะดู กูเข้าไปดูคลิปก่อนนี่
นี่ นี่ นี่
เฮ้ย มันต้องแนวตั้งเลยนะ เอานี่ออกก่อน ก็ไม่ต้องอ่ะ มึงถ่ายไปแล้ว ขี้เกียจถ่าย เดี๋ยวกูเข้าไปดูผลงานกันนะเหี้ย เดี๋ยวกูเข้าไปดูผลงานกัน
นี่ตั้งนี้ก่อน เออ ได้ไหม ตั้งนี้ได้ไหม
เออ มันตั้งมันก็ทับไอ้นี่เดี๋ยวเนี่ย เห็นไหม
ไม่ มันเป็นรูไง
เนี่ย มันตั้งมันก็ทับไอ้นี่ดิ